ที่เราจะใช้ speculum แบบ disposable นะครับ เราเอาตัว speculum ที่แบบ reuse ออกก่อนหมุนนะครับ แยก แยกออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตรงอะแดปเตอร์ที่เป็นสีเงินนะครับ เอาที่เป็นตรงช่องตรงนี้ให้อยู่ด้านบนนะครับหมุนล็อกให้แน่นตอนนี้เราใส่อะแดปเตอร์ตัวสีสีเงินนี้เข้าไปเลยครับ ต่อไปเราก็ speculum นะครับที่เป็น disposable อันนี้ disposable ตัวนี้ใส่เข้ากับกับตรงปลายนี่นะครับ แล้วก็หมุนล็อก อันนี้คือเป็น speculum แบบ disposable นะครับถ้าจะเอาออกจากใช้งานหมุนออก แยกหัวออกนะครับแยกหัวออกได้นะครับ